วันนี้ก็เชิญทุกหน่วยที่เกี่ยวข้อง ที่ดูแลประชาชนเนี่ยคือประกอบด้วยนายอำเภอผู้กำกับและนายก เทศบาลโดยเฉพาะในเมืองหลักๆก็คือ ใน3อำเภอเมืองกับโกลกและเบตง เพื่อ สิ่งหนึ่งก็ทุกหน่วยก็ได้ทำงานเพื่อจะป้องกันเหตุอย่างเต็มที่ ก็เรียนว่าวันนี้ก็ต้องเรียนกับพี่น้องประชาชนว่า ทุกคนต้องให้กำลังใจกัน แล้วก็ประชาชนทุกคนในพื้นที่เนี่ย หน้าที่ของนายอำเภอผู้กำกับและก็นายก ก็จะทำยังไงจะทำให้ประชาชนทุกคนเนี่ยได้มีความเข้มแข็ง ในส่วนของภาครัฐเนี่ยเราก็ทุ่มเทกันอย่างเต็มที่ ต้องยอมรับว่าการป้องกันเนี่ยเราจะทำอย่างไรก็ตามมันจะพลาดไม่ได้เพราะทั้งพื้นที่และสภาพความซับซ้อนของ เหตุการณ์แต่อย่างไรก็ตาม ก็พวกเราก็ทราบว่าประชาชนมีกำลังใจและก็ทราบว่าประชาชนทุกคนพร้อมลุกขึ้นเป็นหูเป็นตาแล้วก็ประชาชนทุกคน ทำตัวเป็นนายอำเภอคนแรกเป็นตำรวจคนแรกคือทำหน้าที่ทั้งหมดซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ก็เป็น ที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็มาตรการในการแก้ไขก็ ยอมรับว่า บางอย่าง จะต้องใช้หลายวิธีเบื้องต้นเนี่ยจะต้องปกป้องคุ้มครองประชาชน ให้ปลอดภัยจากเหตุ เสียก่อนนะ คือกำลังคงไม่จำกัดทำยังไงจะให้กำลังมีคุณภาพนะและทำยังไงจะให้ทุกคน ได้เข้ามารับรู้ได้เข้ามาร่วมแก้ปัญหา และอันนี้ก็ คือคงไม่ได้เพิ่มกำลังไปมากกว่าเดิมเพราะทุกวันนี้ก็เราก็มีอยู่ ในระดับหนึ่งแล้วแต่ทำยังไงจะทำให้ประชาชนได้มีความเข้มแข็ง ครับ
ครับท่านครับการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ท่านได้มีการผลักดันยังไงบ้างครับ
คือขณะนี้ทาง หน่วยทุกหน่วยก็ทำความเข้าใจอยู่นะครับแล้วก็เชื่อว่าจะคลี่คลาย ได้ในเร็ววัน